ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อแมลงมาดมทั่วทั้ง ป่า บุษบาตาคมวายผมยาว เริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม่ปอง ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวยสมสวยเกินใคร ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งหรือไทย เขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหล เขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหม พอเขาเชิญพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงาย ที่เขาแล้งว่ารักแค่คารมคมคาย เขานั้นหวังอย่าง ร่างกายของเธอรอไม้ เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า
ครับเป็นเสียงของปรีโมรุ่นรากหญ้านะครับผมก็ ตัวนี้ราคาอยู่ 1,990 บาทนะครับโอนเงินจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีประกันพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานเลยนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับผมสั่งซื้อใน TikTok ใน Shopee ได้หมดเลยนะครับผม
แค่เพียงน้ำตาที่รินไหล เขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหม พอเขาเชิญพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงาย ที่เขาเล่นว่ารักแค่คารมคมคาย เขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอหรอก เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แตกกิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อมา
โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ